มาอย่ารอช้าเรามาแกะซองสุ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากซองสุ่มพลังงานก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าตรงกล่องก็อยากได้ธาตุไฟนะครับฟึบอ้ายเป็น EV นะครับ reverse แบบนี้โคตรสวยครับ เอาตรงๆนะครับ แล้วก็พลังงานครับโหต่อสู้อีกแล้วนะครับ ต่อมาครับซองสุ่มโปเกมอนครับ ฟึบฮี เริ่มมา Radiant ก็ออกเลยครับ เอาอย่างนี้เราก็เกลือแล้วดีกว่า <laughs> ออก Radiant Heatran นะครับ แล้วก็หัว R นะครับ แล้วก็ลิซาดอนนะครับ แล้วก็มิวทูวีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Reverse Holo นะครับ เย็กซี่นะครับ แล้วก็ฮิซูเซียนไดเคนคิวีสตาร์นะครับ เจ้า คาบิกอน แล้วก็ไอเทมนะครับ แล้วก็ฟลายกอน V นะครับ และสุดท้ายก็คือฮิโนอาราชิแบบ Reverse Pokeball แล้วก็ต่อมาก็คือ ตัวนกคู่นะครับ ชึบฟึบนี้ AR ใบแรกครับ เอาจริงๆ ผมชอบฮิซุยนูเมกอนมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ตรงหางมันเป็นกระดองครับ โคตรเท่นะครับ R นะครับ แล้วก็ Starmie V นะครับ ผมยังตราตรึงใจกับร่าง Mega มันอยู่เลยครับสำหรับ Starmie นะครับ แล้วก็ไอตัว V Star นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Reverse Pokeball นะครับ แล้วก็ลูคาริโอ V นะครับ แล้วก็เฮ้ย SR นะครับ เป็นกาเลตนะครับ เป็นไตรเซราทอปฟอสซิลของเราครับ แล้วก็ Reverse Pokeball นะครับ นี่ Radiant อีกตัวนะครับ แล้วก็ R นะครับ แล้วก็ไนโอแลน V นะครับ แล้วก็ <laughs> ตามมาหลอกหลอนผมในนี้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือเจ้าผีเสื้อนะครับสตาร์มี่นะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม